สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องอยู่นะครับอ่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครับผม วันที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่แล้วนะฮะ อ่ะเรามาตามเลขของแม่เล็ก เลขวิ่งแม่เล็กมาแล้วงวดที่แล้วมาหกกับเจ็ด เฮ้ยมาหกกับเก้า หกกับเก้านะจับไม่ถูกเลยนะครับผม แต่ว่าพอเลขออกออก ถูกทั้ง สองตัวนะหกก็เข้าเก้าก็เข้านะเก้าเข้าหลักร้อยหกเข้าหลักหน่วย วันนี้มาเจ็ดกับแปด อ่ะ ตามต่อนะครับเจ็ดเจ็ดกับแปดจะมาตัวไหน ตามชมเลยนะครับ ไม่เสียเวลาไม่เสียเวลาอ่ะ เลขวิ่งแม่เล็กสองพคหกหกนะฮะ วันนี้วิ่งตัวไหนครับผม วิ่งเจ็ดกับแปดนะฮะ เดี๋ยวเขียนหัวให้เรียบร้อยก่อนนะครับผม แป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว เก้าแปดสี่เก้าศูนย์หกเจ็ดหนึ่ง อ่ะ แม่เล็กวิ่งนะประจำงวดวันที่สองพคหกหกนะเลขพระธุดงค์ให้มา วิ่งประจำงวดนะครับผม วิ่งที่ เจ็ดกับแปดครับผม หมดปัญญาจับนะงวดที่แล้วจับไม่ถูกเอางวดนี้ลองดูอีกทีนะ อ่าผมจะตั้งนะถ้ามาเจ็ดนะ อาจจะบนจะล่างได้หมดนะ เจ็ดศูนย์สาม นะถ้ามาแปด แปดหนึ่งสี่นะ จับเป็นหลักนะครับผมจะได้ที่หลัก เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองเจ็ดสาม หลักแปดนะแปดแปดหนึ่งนะ แปดสอง แปดสามแล้วก็แปดสี่ จะมาที่หลักไหนครับผม อ่ะ ได้เลขแปดชุดครับผม ถ้าแล้วเราแบ่งออกเป็นสี่ชุด แบ่งเป็นสองชุดนะเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งแปดสอง เจ็ดสองเจ็ดสามแปดสามแปดสี่ อ่ะวงกลมให้ชุดนี้นะเจ็ดสามแปดสาม เจ็ดสองแปดสองนะ สี่ชุดนะครับผม เป็นเลขวิ่งของแม่เล็กประจำงวดวันที่ สองพคหกหกนะ หรือว่า เอฟ ซี ท่านใดนะ สามารถจับได้ก็ลองดูนะวิ่งที่เจ็ดกับแปด ส่วนมากก็เข้าสองตัวนะ งวดหนึ่งเมษา ไอ้สิบหกเมษานะ สิบหกเมยหกหก วิ่งมาให้หกกับเก้านะ อ่างวดนี้วิ่งเจ็ดกับแปดนะครับผม งวดที่แล้วผมจับไม่ถูกนะผมจับหกเก้าเข้าคู่โต๊ดไปนะหกเก้ากับหกสองนะ ผมข้ามหลักนะฮะ หกเก้าสองอ่าที่จริงที่จริงมันจับมาหลักหกมัน อ่างวดที่แล้วมันจับหลักหกมันต้องเป็นหกเก้าสองนะจับผิด หกเก้าหกศูนย์หกหนึ่งหกสองไปอย่างนั้นถึงจะถูก อ่าวันนี้ก็แคปหน้าจอกันเอาไว้นะฮะ ถ้าไม่ล่างก็บนแล้วครับเลขของแม่เล็กนี่หรือไม่ก็ ไปเข้าที่หลักร้อยก็ได้อาจจะเป็นได้นะ แต่ผมจับผมก็เลยลองเอาเจ็ดสองเจ็ดสามแปดสองแปดสามลองดูนะ ก็ไม่ทราบเหตุผลว่าจะเข้าบนหรือเข้าล่างนะ แต่ท่านก็ให้วิ่งอย่างนี้มาทุกงวด เป็นปียาวมาเลยนะครับผม วิ่ง สองตัวมาตัวสองตัวมาตัวเข้าบนเข้าล่าง อ่าก่อนหน้านี้ก็มีไม่เข้าก็มีนะเรียงกันถึงสี่งวดไม่เข้า อ่าพออยู่มาสักหน่อยอ่ามาเข้านะ อ่างวดนี้ก็จะเข้าหรือไม่เข้าเจ็ดกับแปดนะอันนี้ก็สำหรับมอบให้กับ เอฟ ซี ผู้ที่กำลังรอ เลขวิ่งแม่เล็กนะครับว่าจะมาตัวไหน ไปซ้ายหรือไปขวา จะไปบนหรือไปล่างนะฮะ ถ้าเจ็ดตัวมาด้วยกันก็คือศูนย์สามนะฮะ ถ้าแปดก็มากันหนึ่งสี่นะหนึ่งถึงสี่ก็ก็ หนึ่งสองสามสี่ถ้าเจ็ดก็ศูนย์สามก็ศูนย์หนึ่งสองสามนะฮะจึงจับได้เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสาม แปดก็แปดหนึ่งแปดสอง แปดสามแปดสี่นะ อ่ะจะมาบนหรือมาล่างนะครับผม ให้เป็นแนวทางแค่นี้นะ อ่ะอำลาพาจากแค่นี้นะในเลขวิ่งของแม่เล็กนะครับผม จับลอตเตอรี่ออกจากแผงกันนะฮะ ใครชอบตัวไหน จัดให้ไปเลยนะ เอฟ ซี หลายท่านก็รอนะ จะเอาตัวไหนเลขวิ่งแม่เล็กทำไมไม่มามานานแต่ยังไม่ได้ลงให้นะครับผม เพิ่งมีเวลาลงให้วันนี้ อ่ะอำลาพาจากกันเท่านี้นะครับผมโชคดีนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ